ประสบการณ์ที่เรามีมาทั้งหมดตอนนี้เราพูดถึงฟุตบอลไทย
ครับ
มันไปในทิศทางอย่างไรบ้าง เราเจอมาตั้งแต่ สองพันสิบสาม ยุคโค้ชโจยังไม่เป็นโค้ชเลย เมื่อก่อนมันเป็นยังไง ตอนนี้มันเป็นยังไง
เมื่อก่อนต้องทำให้รุ่นพี่เขายอมรับ ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าแต่ละคนเขี้ยวมาก ใช่ครับ คือถ้าต้องทำทุกอย่างคือแบบว่าเราต้องเสิร์ฟน้ำให้รุ่นพี่ต้องเก็บบอลอะไรอย่างเงี้ยครับต้องแบบทำให้พวกพี่เขาสบายที่สุด
อืม
มันคือเขาเรียกว่าเรียกอะไร senior junior ครับ ปีนั้นมันมันผมรู้สึกว่ามันดีกว่าที่ว่าสมัยนี้มันไม่ค่อยจะเห็นนะครับพี่
ตัวใครตัวมัน
ใช่ตัวใครตัวมัน
ใครเก่งก็ได้ขึ้น
ใช่ครับ
ไม่มีระบบนั้นเยอะ
ใช่ครับแบบนั้นมันทำให้เรามีวินัยใช่ครับแล้วก็ความอดทนรอมีโอกาสเราก็ขึ้นไปทำแค่นั้นนะครับพี่
เด็กในยุคนี้เราต้องสื่อสารกับเขายังไงว่า ถ้าคุณอยากเป็นนักบอลคุณต้องแบบนี้
ก็วินัยนะครับอย่างเดียวเลยใช่ครับแล้วก็ตั้งใจอดทนครับไม่อยากให้แบบบั่นทอนตัวเองอะไรเงี้ยไม่มีโอกาสเล่นก็แบบไม่เอาอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับอยากให้แบบ
อันดับแรก ถ้าไม่มีโอกาสต้องคิดยังไง
อะไรนะครับ
ถ้าไม่มีโอกาสต้องคิดแบบไหน โอกาสยังไม่มา
ก็ซ้อมให้เขาเห็น
อืม
ใช่ครับรอถ้าถึงเวลาแล้วก็เราลงไปเราเล่นได้ก็จบครับใช่
โอเคฝากแฟนบอลแม่โจ้หน่อยครับปีนี้
ก็ขอฝากเชียร์ทีมพวกผมอย่าเพิ่งท้อกันนะครับมันมาแน่เพราะว่าตอนนี้อะไรอะไรก็ดีขึ้นแล้วครับขอเวลาให้พวกผมอีกหนึ่งเลกนะครับ